สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะมาสอนหาวิธีการเติม Call of Duty แบบฟรีๆไม่ต้องเสียเงินสักบาทเลยนะครับผมนะโอเคเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมนะ ขั้นตอนแรกนะครับผมให้ทุกคนนะครับเข้าไป Store นะครับ แล้วก็ พิมพ์ตามนี้เลยนะครับผมนะ เลื่อนลงมานะผมหาแอปเจ้าตัวนี้นะครับนี่ของ Google เนาะหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ติดตั้งดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับผมนะ เข้ามาครั้งแรกก็จะมีให้การตั้งค่าเล็กๆน้อยๆนะครับก็ตั้งค่าให้เรียบร้อยนะครับผมนะ เจ้าแอปตัวนี้เป็นยังไงนะครับผมแอปตัวนี้นะครับ มันก็คือการทำแบบสำรวจนะครับผมของ Google นะครับ Google เขาจะส่งแบบสำรวจมานะครับผมก็ให้เราทำนะครับพอเราทำเสร็จเราก็จะได้เงินมาสะสมอยู่ด้านบนของผมนะครับผมก็จะมีอยู่176 บาทนะครับผมนะ ก็เจ้าตัวนี้สามารถใช้ซื้อของใน Play Store ได้นะครับผมซื้อเกมใน Play Store ได้หรือเอาไปเติมเกม Call of Duty ของเราก็ทำได้เช่นกันนะครับ ผมก็เอาไปเติม Call of Duty หลายรอบแล้วนะครับผมแล้วก็เอาไปซื้อเกมหลายเกมแล้วนะครับก็เกม Minecraft ก็เพิ่งซื้อไปอาทิตย์ที่แล้วนี้เองนะครับผมนะ ทำไปประมาณอีก7 วันนะครับผมก็ได้มา70 บาทนะครับผมนะ โหลดมาช่วงแรกๆก็อาจจะไม่ค่อยมีสำรวจให้ทำมากเท่าไหร่นะครับผมแต่ผมอยากให้มี ติดเครื่องไว้นะครับผมพอเราโหลดไปสักนานๆนะครับมีติดเครื่องไว้สัก 2-3 เดือนขยันทำแบบสอบถามเวลามันมาบ่อยๆนะครับผมก็ ให้เราทำซะนะครับผมพอเราทำเสร็จปุ๊บ ก็มันจะส่งแบบสำรวจมาให้เราทำถี่ขึ้นแล้วเงินเราจะได้เยอะขึ้นเหมือนกันนะครับผมแล้วก็จะสะสมเงินได้เร็วขึ้น นะครับผม แบบสอบถามก็ให้ตอบตามจริงนะครับผมนะเหมือนกับว่าเขาจะอิงตำแหน่งของเราด้วยนะครับผมก็ให้เราตอบความเป็นจริงเนาะผมได้ จะว่าไงเนี่ยก็ได้ทดสอบแล้วเวลาเราตอบเรานานๆทีแบบสำรวจจะมาให้เราทำนะผมแต่เกิดว่าเราตอบตามความเป็นจริงนะครับผม มันจะมาถี่ขึ้นวันต่อวันเลยนะครับผมนะก็แนะนำให้ตอบตามความเป็นจริงเนาะ โอเค แล้วก็อีกวิธีอย่างหนึ่งนะครับผมนะ อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็คือ การ ใช้ PayPoint ในการซื้อนะครับผมนะPayPoint นะครับผมตัวนี้ก็สามารถใช้เติม Call of Duty ได้เหมือนกันนะครับผมนะ ยิ่งเราระดับแรงสูงมากยิ่งขึ้นเท่าไหร่นะครับเราก็ จะได้แต้ม PayPoint มากขึ้นเท่านั้นนะครับผมนะ วิธีการ อัพ rank นะครับผมนะจะมีตั้งแต่ Silver Gold สูงสุดคือ Platinum นะครับผม เห็นไหม วิธีการอัพ rank นะครับ มีอยู่หลายแบบหลายวิธีนะครับผมนะ หนึ่งก็คือการใช้แต้มนะครับผม ไม่ใช่ใช้แต้มพูดผิดครับใช้จ่ายนะครับผมนะ อันนี้เขาบอกแต้มเพย์1แต้มนะครับสำหรับยอดใช้จ่าย3ดอลนะครับผม3ดอลก็ไม่รู้ว่ากี่บาทเหมือนกันนะครับผมหรือจะ เข้ามาหน้าสะสมนะครับผมเห็นไหมครับที่ผมกำลังเลื่อนอยู่นะครับผม เป็นการบูตแต้มนะครับผมยิ่งเราเล่นเกมนั้นนะครับผมเราจะได้แต้มแบบ2เท่านะครับผมแล้วก็วิธีการใช้ให้เข้ามาหน้านี้นะครับผมสามารถเลื่อนนะครับหาเกมที่เราต้องการแลกได้หรือจะแลกเป็นเครดิต Google Play ก็ได้เช่นกันนะครับผมนะ โอเคแต่ว่าของผมนะครับก็จะมา ใช้ในส่วนของ เงินในตอบแบบสอบถามของเรานะครับผมนะก็คือเจ้าตัวนี้นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดู ใน Call of Duty กันเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนเข้าเกมสักครู่นะครับ โอเคครับท่านผู้ชมนะครับผมนะตอนนี้เราก็ได้เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออภัยในความหน้าต่างเล็กนิดนึงนะครับผมนะเพราะว่าอัดในมือถือ แล้วก็ผมลืม ตั้งเป็นแนวนอนเนาะโอเคเราจะเข้ามาเติม CP กันนะครับผมนะซึ่งมันมีกิจกรรมเติม CP ได้คูณ2อยู่นะครับผมมันจะหมดวันนี้นะครับซึ่งผมก็จะไม่พลาดแน่นอนนะครับผมนะ โอเค นี่ครับมีเท่าไหร่โอ้179นะครับผม ในแต้ม Play Store เรามีเท่าไหร่นะมี176นะครับโอ้ขาด3ดอลโอเคงั้นเดี๋ยวพอดีแหละเดี๋ยวสอนวิธีการแลกของ PayPoint ด้วยเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปแลกใน PayPoint นะครับเป็นหน้านี้นะครับ ไอ้หน้าเติมเงินคูณ2นะครับผมโอเคแต่ว่าเงินใน Play ตอบแบบสอบถามเรามันไม่เพียงพอนะครับ มี179นะครับ ของผมมี176บาท โอเค เดี๋ยวเราเข้าไปแลกใน PayPoint กันเลยนะครับ ผมจะแลกให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ กดใช้นะครับแลกเครดิตมานะครับผม100นะครับแลกได้ใช้แต้มในการแลกนะครับ ปึ๊บเรียบร้อยนะผมมีอยู่179พอดีนะครับผมนะ โอเคผมก็จะไปแลก CP นะครับตัวนี้นะครับ179บาท เห็นไหม ยอดคงเหลือในของเราเพิ่มขึ้นมา3บาทแล้วนะครับเป็น179บาทแล้วนะครับ เฮ้ก็กดซื้อในคลิกเดียวนะครับผมเห็นไหมว่า เราไม่ได้เสียเงินสักบาทเลยนะผมแถมยังลองได้ CP มาแบบฟรีๆด้วยนะครับผมยิ่งเอามาเติม โปรโมชั่น CP คูณ2ก็ยิ่งคุ้มนะครับผมนะได้มาตั้ง800 CP เลยนะครับเย้ โอเค เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะครับผมมาติดตามผมด้วยนะครับ ก็อย่าลืมไปโหลดแอปที่ผมว่ากันติดเครื่องไว้ด้วยนะครับทุกคน บ๊ายบาย